การสะท้อนของคลื่น หรือ reflection การทดลองนี้ก็จะเป็นการสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือกกับจุดตรึงแน่นนะครับ โดยเมื่อคลื่นเคลื่อนที่เจอปลายเชือกตรึงแน่น ก็จะเกิดคลื่นสะท้อนโดยมีเฟสต่างจากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ก็จะเห็นเป็นคลื่นที่สะท้อนกลับมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับ การหักเหของคลื่น หรือ refraction การทดลองการหักเหนี้เราก็ฉายแสงเลเซอร์ผ่านโหลแก้วที่เติมน้ำแป้งอยู่นะครับ ลำแสงบางส่วนเนี่ยก็จะสะท้อนกลับออกไป บางส่วนก็จะหักเหผ่านตัวกลาง โดยเป็นไปตามกฎของสเนลครับ การแทรกสอดของคลื่น หรือ interference การทดลองนี้ก็จะเป็นการแทรกสอดของคลื่นน้ำที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแบบจุดสองแหล่งกำเนิดนะครับ ซึ่งผมใช้ดอปเปลอร์หยดน้ำทำให้เกิดคลื่นครับ การเลี้ยวเบนของคลื่น หรือ diffraction การทดลองนี้ผมใช้ฟองน้ำกั้นเป็นแนว มีช่องเปิดสลิตหนึ่งช่องนะครับ เมื่อใช้บัตรเคาะทำให้เกิดคลื่นเดินทางมาถึงสลิต เนื่องจากว่าสลิตมีความกว้างน้อยกว่าความยาวคลื่น คลื่นก็จะแผ่ออกจากสลิตเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดแบบจุด เกิดเป็นหน้าคลื่นรูปวงกลมครับ